อมตะนิยายอีกชุดหนึ่งที่น่าติดตามรับฟัง นั่นก็คือ ล่าพระกาฬ บทประพันธ์ของนักประพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่ พนมเทียน หรือฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิ ขอเชิญติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ครับ ล่าพระกาฬตอนจักรมเหสวน เสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวและสภาพของพระนครที่ตกอยู่ท่ามกลางทะเลเพลิงประดุจการเปิดม่านแสดงโศกนาฏกรรมโดยฝีมือของจอมบงการตัวฉกาจพระกาฬจางสูเหลียง ความระส่ำระสายวุ่นวายและการก่อวินาศกรรมดูเหมือนจะเป็นสิ่งบันเทิงเริงรมยิ่งสำหรับมัน ครั้งนี้จอมโจรผิวเหลืองประกาศแสนยานุภาพ ด้วยของเล่นชิ้นใหม่ไอ้หุ่นมหาประลัยบังคับด้วยคลื่นวิทยุและปืนแสงคอสมิกที่พร้อมจะทำลายฝ่ายผู้รักษากฎหมายให้แหลกเป็นโจร จุดมุ่งหมายของการกลับมาคราวนี้ของจางซูเหลียงมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้ พวกเขาหน่วยสืบราชการลับรหัสสิงห์ดำภายใต้การนำสุดยอดของบุรุษผู้มีหัวใจปานเหล็กเพชรนามคมสรคุป ศึกครั้งนี้คมเป็นเพื่อนตายร่วมนับสาบานอีกสองคนคือเรือเอกฤทธีนฤบาลแห่งราชนาวีไทยหรืออิสมาแอลชาจงอางสมุทรแห่งน่านน้ำชวาและพันตรีกงจักรกมลาช คนเดนตายจากยุทธภูมิลาวทั้งสามร่วมประสานใจระดมพลังกายและพลังสมองขัดขวางแผนการอันชั่วร้าย ปกป้องอินทรีแพลตินัมชนวนเหตุสำคัญที่นำพามฤตยูร้ายให้กลับมาสยายปีกและกรงเล็บคุกคามอาณาประชาราษฎร์อีกครั้ง อินทรีแพลตินัมอินทรีมรณะที่หลายชีวิตต้องสังเวยให้กับมัน ในครั้งนี้กงจักรกมลาชจะต้องเป็นผู้ลงมือปฏิบัติการปิดตำนานของอินทรีเลือดรักษาชิ้นส่วนสุดท้ายไม่ให้ตกไปอยู่ในอุ้มมือของพระกาฬจางซูเหลียง ผลาญพระยมคือตอนจบแห่งอาชนิยายเรื่องล่าพระกาฬซึ่งพนมเทียนสร้างเนื้อหาต่อเนื่องจากตอนจักรมเหสวน ในตอนแรกนั้นกงจักรกมลาชในคราบของจักรมเหสวนฝ่าฟันอันตรายสารพัดแทบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่ครั้งนี้ในผลาญพยมโอกาสพลิกกลับมาเป็นของจักรมเหสวนที่จะเป็นฝ่ายไล่ล่าพระกาฬให้แดดดิ้นสิ้นฤทธิ์ ล่าพระกาฬอันมีจุดเริ่มต้นที่ตอนจักรมเหสวนคือสุดยอดแห่งอาชญานิยายอีกชิ้นหนึ่งของพนมเทียนถ้าคุณเคยประทับใจกับความเปรื่องปราดของคมสรคุปในเล็บครุฑ ถ้าคุณเคยลุ้นระทึกกับฤทธีนฤบาลในฑูตนรก ครั้งนี้คุณก็จะไม่มีวันลืมไอ้เสือร้ายนามระบือกรุงอย่างเขา จักรมเหสวน อัยการประทีปธรรมรักษ์ผู้ทำหน้าที่หมายประจำแผ่นดินตามตำแหน่ง กล่าวฟ้องคดีผลิตเฮโรอีนและตั้งซ่องโจรซึ่งนายบวรหลีกุลกับพวกเป็นจำเลยอันเป็นข่าวครึกโครมที่สุดในรอบเดือนที่แล้วได้พบกับวาระสุดท้ายแล้วในแบบที่ผู้ซึ่งเกี่ยวข้องกับวงการและคนทั่วไปแทบไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้เขาถูกมือลึกลับขว้างด้วยระเบิดในขณะที่นั่งรถยนต์ส่วนตัวออกมาจากซอยในบ้าน เวลาอันเป็นเวลาทำงานตามปกติของเขา ตัวเขาเองคนขับรถรวมทั้งบุตรสาวเล็กๆอีก2คนที่ติดรถไปโรงเรียนพร้อมบิดาเป็นประจำแหลกและดับสยองไปด้วยกันหมดพร้อมทั้งรถยนต์ส่วนตัวคันนั้นซึ่งพังพินาศไม่มีชิ้นดีไฟลุกท่วม จากผลการสืบสวนวงการใกล้ชิดภายในก่อนหน้าประทุษกรรมเหี้ยมโหดทารุณจะเกิดขึ้นประมาณ1 อาทิตย์ สุภาพบุรุษแห่งกรมอัยการผู้เถรตรงได้รับการติดต่อจากชมรมนอกกฎหมายคณะหนึ่งขอร้องให้เขาบิดเบือนเปลี่ยนแปลงรูปคดีเพื่อให้จำเลยพ้นจากข้อกล่าวหา อัยการประทีปไม่ยอมรับเงื่อนไขนั้น การขอเจรจาเพื่อติดสินบนก็เปลี่ยนรูปมาในรูปแบบขู่กรรโชกคุกคาม และไม่กี่วันหลังจากนั้นเขาก็ถูกลอบสังหารหมู่อย่างอำมหิตและอุกอาจที่สุดพร้อมกับสมาชิกในครอบครัวที่พลอยติดร่างแหรับเคราะห์ไปด้วย ท่ามกลางเมฆหมอกแห่งความอลเวงและเคร่งเครียดหนักซึ่งยังสดสดร้อนๆอยู่พยานสำคัญปากที่หนึ่งกลายเป็นผีหัวขาดนอนอยู่ในบังกะโลที่พักของสถานตากอากาศชานพระนคร ก่อนหน้านัดเบิกความที่ศาลเพียงวันเดียวและพยานปากที่สองตายด้วยยาพิษร้ายแรงทั้งๆที่ถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำ อีก2คนสูญหายไปอย่างลึกลับเท่ากับที่อีกหลายๆคนปฏิเสธในการที่จะให้ปากคำเป็นประโยชน์ในรูปคดีใดๆอีกทั้งสิ้น ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะหว่านล้อมขอร้องอย่างไร ครั้นแล้วคดีปล้นฆ่าขู่กรรโชกและวินาศกรรมก็เริ่มปะทุขึ้นราวกับพลุในงานนักขัตฤกษ์ กรมตำรวจและกฎหมายบ้านเมืองกำลังเผชิญกับมรสุมขนาดหนักการสืบสวนสะสางคดีอาชญากรรมทุกรายที่เกิดขึ้นเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงซับซ้อนและสืบทอดเกี่ยวเนื่องโยงกันเป็นสายโซ่ที่มองไม่เห็นต้นและปลาย ตำรวจนครบาลทุกท้องที่มีงานหนักล้นมือ คำสั่งจากกรมตำรวจทั้งเปิดเผยลับลับเฉพาะและลับเฉพาะด่วนมากพรั่งพรูไปสู่วงงานอันเป็นกลไกรับช่วงเป็นระลอกไม่ขาดสาย คนข่าวและช่างภาพหนังสือพิมพ์วิ่งกันพล่านโทรศัพท์บนโต๊ะบรรณาธิการรายวันทุกฉบับดังระรัวอยู่ไม่ขาดสายตั้งแต่วงการบุคคลชั้นปกครองลงมาจนกระทั่งสภากาแฟและแม้กระทั่งชีวิตที่อาศัยซุกอยู่ตามเรือจ้างหรือกุฏิวัดถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในเรื่องเดียวกันหมด จะผิดกันไปบ้างก็แต่เพียงข้อคิดเห็นซึ่งเป็นตามสภาพของชนแต่ละชั้น ตัวนายบวรหลีกุลผู้ต้องหาสำคัญนอนสูบบุหรี่ควันละเอียดฟังวิทยุทรานซิสเตอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวแถลงการของกรมตำรวจแล้วก็อ่านหนังสือซึ่งเป็นภาษาเดิมของเขาก่อนที่จะได้รับโอนสัญชาติอย่างสุขโขสโมสรราวกับว่าคุกคือบ้านของเขาเอง ชิดพลกัมปนาทในพันตำรวจตรีแห่งกองพิเศษเจ้าของคดีถูกผู้ต้องหาคนที่เขาจับกุมมาด้วยมือเองหัวเราะใส่หน้าในขณะที่เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมในเรือนจำ ตำรวจหน้าโง่อย่างสารวัตรน่ะเหรอ เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมผลิตสินค้านอกกฎหมายและมีธุรกิจมิจฉาชีพนานาประการลากเสียงกลั้วไปกับหัวเราะ ก็มีหวังไปได้เลื่อนความดีความชอบห้าขั้นเอาอีตอนตายแล้วนั่นแหละสมัยนี้ไม่มีใครก็ทำงานเอาเป็นเอาตายอย่างบ้าคลั่งเหมือนสารวัตรหรอก เราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันสิ ยึดถือสายกลางสมั่งอย่าให้มันตึงนักแล้วยศก็จะได้ชื่อเสียงก็มีปัจจัยก็ไม่ขาดนี่อะไรทำเป็นตำรวจกินอุดมคติไปได้ นายตำรวจหนุ่มย่อมเข้าใจดีว่านั่นเป็นวาจายั่วเย้ยถากถางและสบประมาทกันทั้งทางตรงและทางอ้อมจากผู้ต้องหาซึ่งบัดนี้ปรากฏการได้สำแดงชัดแล้วว่ามีอิทธิพลอย่างไม่น่าเชื่อ นายบวรฉลาดพอที่จะพูดเช่นนี้กับเขาได้ในขณะที่ตนเองอยู่ในข่ายคุ้มครองดูแลของกรมราชทัณฑ์ไม่ใช่ห้องขังผู้ต้องหาบนโรงพักหรือกองบัญชาการตำรวจ ถึงผมจะอยู่ในนี้ ผมก็พอใจ จะได้ข่าวคราวสารวัตรอยู่เสมอเสี่ยใหญ่ทำสงครามประสาทต่อไป เสียงว่าหมู่เนี้ยสารวัตรจับตายตะบันไปเลยไม่ใช่เหรอตั้งแต่อัยการประทีปถูกขว้างระเบิดและก็พยานในคดีของผมให้เกิดมีอันเป็นไปในแบบฟ้าลงโทษต่างๆนานา ชิดพลกัมปนาทหัวเราะบ้างดวงตากล้าวเฉียบจับนิ่งอยู่ที่ใบหน้าอันอวบโอมมีเปลือกตาบางตีของผู้ต้องหาคุณมันก็ไอ้วายร้ายชั้นขี้ครอกปลายแถวเท่านั้นอย่าทำกำแหงไปอย่านึกด้วยว่าไอ้มหาอุบาทชั้นผู้บงการมันจะให้เกียรติคุณอย่างสูงสร้างสถานการณ์แวดล้อมเพื่อยกระดับให้ตัวคุณเองดูเด่นทำราวก็ว่ามีความสำคัญกับมันยิ่งยวดถึงเพียงนั้น มันเป็นแต่เพียงแผนการที่บังเอิญได้จังหวะทำให้เกิดความไขว้เขวในการที่ตำรวจจะสาวเข้าไปถึงต้นตอใหญ่โดยใช้คุณเป็นเป้าหมายเท่านั้นแหละมันต้องการทำให้ตำรวจเข้าใจว่าคุณเป็นหัวหน้าใหญ่ที่สุดแต่นั่นไม่ได้ผลหรอกใครจะเชื่อตามรูปการที่มันสร้างขึ้นแบบนั้นแต่อย่าลืมผมผู้ใกล้ชิดกับชมรมชั่วชาติโคตรเหง้าของคุณยังอยู่ตัวคุณเองก็เหมือนกัน เขายกมือขึ้นชี้หน้าผู้ต้องหาลดเสียงลงจนเป็นกระซิบอย่านึกว่ามันจะเลี้ยงคุณไว้ตลอดรอดฟังทั้งที่คุณอยู่ในคุกนี่แหละเวลาใดก็ตามที่มันมีความจำเป็นจะต้องแทงบัญชีจำหน่ายคุณซะ สารวัตรหยุดหัวเราะฮือๆ คุณรู้ดีใช่ไหมว่าเจ้านายเบื้องสูงของคุณมีอยู่สารพัดวิธีที่จะให้คุณตายโหงไปอย่างง่ายๆอาจจะมีนักโทษหรือผู้ต้องหาที่คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้จักหน้าสักคนหนึ่งเสียบคุณด้วยเหล็กแหลมอาหารเหลาชั้นดีที่ส่งมาประเคนให้คุณทุกวันอาจมียาเบื่อหมาปนมาด้วยใครจะรู้ นายบวรหลีกุลไม่ใช่คนใจเป็นเหล็กเพชรอะไรนักหน้าเขาจางสีแห่งความทรนงลำพองไปถนัดเมื่อถูกสงครามจิตวิทยาเช่นเดียวกันตีโต้มาถูกแล้วไม่มีใครรู้สถานการณ์ของนายบวรหลีกุลดีไปกว่าชิดพลกัมปนาทผู้เป็นเจ้าของคดี พันตำรวจตรีชิดพลกัมปนาทไม่เคยได้ชื่อเหมือนนายตำรวจอื่นๆเกี่ยวกับคำว่าอัศวินหรือว่ามือปืนฉมังอะไรทำนองนั้นแต่ในวงการเกี่ยวข้องย่อมรู้ดีว่าผู้ร้าย99%ที่เขาเช่าจับกุมถ้าเกิดมีการต่อสู้ถูกเขายิงตายหมดและในระยะหลังนี้ตั้งแต่คดีของนายบวรหลีกุลทำท่าจะอลเวงเกี่ยวกับการถูกรบกวนหนักของเหล่าร้ายชิดพลยิงคนเหมือนกับผักปลาผิดกันแต่ว่าคนที่เขายิงเป็นคนซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้แผ่นดินสูงขึ้นทั้งนั้นหากตายเสียได้ สถานีวิทยุทุกแห่งเพิ่งจะบอกเทียบเวลา 20 นาฬิกาไปเมื่อครู่นี้เองรถแท็กซี่คันหนึ่งวิ่งมาจากด้านวงเวียนใหญ่จอดสนิทลงตรงปากซอยศาลเจ้าชายร่างใหญ่สองคนในกางเกงสีทึบและเสื้อลอยชายสีเรียบๆก้าวลงมาจากตอนหลังรถสายตาคมไวระแวดระวังกราดไปรอบๆแล้วพากันเดินเข้ามาในซอยปะปนกับผู้คนในซอยที่กำลังพลุกพล่านทั้งสองเดินเคียงกันแทบจะไม่ได้ปริปากพูดคำใดกันทั้งสิ้นนอกจากจะมุ่งหน้าเดินให้เร็วที่สุด สารวัตรชิดพลดูเหมือนจะรอคอยการมาของบุคคลทั้งสองนี้ก่อนแล้วตามรายงานของสายลับ เขาโผล่ออกมาจากมุมห้องแถวโกโรโกโสทันทีที่ฉกรรจ์คนทั้งสองคล้อยหลังร้องเรียกเสียงหนักๆเฮ้ยหยาดผล ไม่ผิดอะไรกับวัวที่สันหลังหวะอยู่ก่อนแล้วทั้งสองสะดุ้งสุดตัวเพ่นเวอพร้อมกับกระชากปืนที่ซุกอยู่ใต้ชายเสื้อออกมา ครั้นแล้วสิ่งอันไม่มีใครคาดฝันหรือทำนายถูกล่วงหน้าก็ปรากฏขึ้นมีเสียงระเบิดเกิดก้องติดติดกันขึ้นสองครั้งจากผู้ที่ร้องทักเบื้องหลังคนทางขวามือหมุนคว้างและคว่ำหน้าลงในทันทีปืนที่เพิ่งจะชักออกมาหลุดจากมือกระเด็นส่วนคนที่เพ่นไปทางซ้ายร้องออกมาอย่างลืมตัวเพ่นตะกายเข้าไปในร้านกาแฟเล็กๆชิดพลถลันตามเข้าไปในพริบตานั้นเสียงระเบิดร้าวแก้วหูดังขึ้นอีกสองนัดเป็นการเปลี่ยนกันเจ๊กหาบเข่งใส่ผักที่มัวตะลึงอยู่เหมือนทุกคนในขณะนี้ร้องออกมาได้คำเดียวก็ล้มลงไปฟุบอยู่กับพื้นหญ้าหน้าร้านด้วยลูกหลงจากฝ่ายที่กระโจนเข้าไปในร้านกาแฟก่อนหาบผักคว่ำกระจายส่วนเจ้าของกระสุนที่พลาดจากเป้าหมายแท้จริงผงะพึงไปปะทะโต๊ะขายบุหรี่อันตั้งอยู่หน้าเตาต้มน้ำประจำร้านแล้วกระดอนกลับดิ้นทุรนทุรายปะทะโต๊ะเก้าอี้ในร้านแคบๆที่มีคนกำลังตะลึงกินกาแฟอยู่ 2-3 ครั้งก็สงบนิ่งเลือดปริ่มออกมาเป็นสาย ความโกลาหลอลหม่านก็พลันอุบัติขึ้นในบัดดล สารวัตรชิดพลกัมปนาทจับคนร้ายคดีขว้างระเบิด เขาตะโกนออกมาในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำป้อมหน้าปากซอย3คนวิ่งหน้าเตินกลูกันเข้ามาพร้อมกับอาวุธในมือก่อนที่จะเกิดการหลงผิดจากสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม กริ่งโทรศัพท์ดังเตือนขึ้นภายในห้องของชิดพลกัมปนาทในวันรุ่งขึ้น สารวัตรคะ มีผู้หญิงต้องการจะพูดด้วยค่ะไม่ยอมบอกชื่อและสถานที่บอกว่ามีธุระส่วนตัว ตำรวจหญิงผู้ช่วยเฉพาะงานภายในของเขารายงานพร้อมยื่นหูโทรศัพท์มาให้ ชิดพลพยักหน้ากับผู้ช่วยของเขานั่นคือสัญญาณให้เตรียมบันทึกเสียงโทรศัพท์อย่างรู้กัน สารวัตรชิดพลหรือคะเสียงหวานสนอสอดแว่วชัดเจนมาตามสายครับคุณเป็นใครกุหลาบดำค่ะสารวัตรหัวเราะออกมาด้วยเสียงต่ำลึกเขาไม่คิดเลยว่านี่จะเป็นเรื่องอุตริวิถานของแม่สาวขนองขี้เล่นอะไรสักคนหนึ่งซึ่งเพียงแต่จะหาเรื่องสนุกไม่รู้จักกาลเทศะโทรศัพท์มาเย้าเขาเล่นจากผลของการสืบสวนที่แล้วมาเสียงหวานหวานเยือกเย็นน่ารักชนิดนี่แหละที่ติดต่อไปยังอัยการประทีปและพยานอื่นๆอีกหลายคนเพื่อหว่านล้อมขู่เข็นให้ล้มคดีเมื่อแรกทุกคนที่ถึงการพินาศวอดวายไปแล้วย่อมเห็นเป็นเรื่องไร้สาระและชวนขบขันแต่เมื่อความหายนะวิบัติได้มาถึงเข้าจริงดังเช่นที่ปรากฏมาแล้วเสียงจากสายชนิดนี้จึงกลายเป็นเสียงมรณะโทษแห่งพระกาฬไป และสำหรับเขาชิดพลกัมปนาทเพิ่งจะได้ยินเสียงของแม่กุหลาบดำโฆษกแห่งชมรมนอกกฎหมายซึ่งกำลังคุกคามสันติสุขของประชาชนตลอดจนมีข่าวว่าจะขยายกว้างออกไปเป็นกิจกรรมอะไรชนิดหนึ่งบั่นทอนเสถียรภาพของรัฐเป็นครั้งแรก ฉันกำลังอยากจะพบเธออยู่ทีเดียวเสียงจากสายหัวเราะกังวานพริ้วมา ไม่มีหวังหรอกค่ะเราอยู่กันคนละโลกสารวัตรจะได้พบดิฉันก็ต่อเมื่อสารวัตรไม่มีลมหายใจแล้ว เธอมีธุระอะไรกับฉันอีกบ้างไหมหรือว่าเพียงแต่ส่งเสียงหวานๆของเธอมาขู่เล่นเท่านั้นเอง เราให้โอกาสสารวัตรเป็นครั้งสุดท้ายค่ะลาออกจากราชการเสียยุติการเป็นปฏิปักษ์กับเราเรามีเงินบำเหน็จที่จะจ่ายให้สารวัตรโดยไม่ต้องไปประกอบอาชีพอะไรตลอดชีวิตสารวัตรเป็นบุคคลที่มีเกียรติที่สุดในการที่ได้รับข้อเสนออย่างงดงามจากเราแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันแต่ต้องหมายความว่าฉันจัดการส่งเธอและก็พวกของเธอเข้าคุกหรือหลุมฝังศพไปให้เป็นที่เรียบร้อยเสร็จสิ้นซะก่อน สตรีลึกลับจากสายหัวเราะเย็นเยียบมาอีก เรารู้ล่วงหน้าเหมือนกันว่าการเจรจาโดยสันติกับสารวัตรคงปราศจากผลได้สิ้นเชิงแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ลองเสี่ยงดูเพื่อเปิดโอกาสให้แก่สารวัตรเอง เธอให้ฉันพบหน่อยได้ไหมบางทีเราจะตกลงกันได้นะ ดิฉันจะไปพบสารวัตรที่หน้าหีบศพของสารวัตรเอง จบเสียงหวานๆนั้นหูโทรศัพท์ฝ่ายตรงข้ามก็วางลง ไม่มีประโยชน์อะไรที่เขาจะตรวจสอบไปยังชุมสายโทรศัพท์กลางว่าโทรศัพท์ที่ต่อเข้ามาถึงนั้นมาจากไหนมันคงจะเป็นโทรศัพท์สาธารณะเครื่องใดเครื่องหนึ่ง ชิดพลหัวเราะออกมาห้าวๆขณะที่เปิดเทปบันทึกเสียงฟังเสียงลึกลับที่พูดโทรศัพท์กับเขาเพียงไม่กี่ประโยคนั้นซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้งพยายามจะจับลีลาสูงต่ำของกระแสเสียงและจำไว้ให้ได้ น่าเสียดายจริงที่เรายังไม่มีเครื่องมือสำหรับจับและก็ตรวจสอบเครื่องเสียงคำพูดของคน เขาบอกกับรองสารวัตรที่ร่วมฟังอยู่ด้วย เลยหมดโอกาสที่จะพิสูจน์เปรียบเทียบได้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครในกรณีที่ถ้าบังเอิญเราสงสัยและเก็บเสียงไว้ได้หลายๆเสียง สารวัตรเห็นจะต้องระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นแล้วนะครับต่อไปเนี้ย ผู้ช่วยของเขาเตือนอย่างเป็นห่วง ไม่เพียงแต่ผมหรอกคุณหรือตำรวจทุกคนก็มีหน้าที่จะต้องระมัดระวังความปลอดภัยของตนเองเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะหน้าที่ของเรามันเป็นศัตรูกับผู้ร้ายถ้าตำรวจมัวแต่กลัวการขู่กรรโชกขวัญแบบนี้แล้วก็โลกก็คงไม่มีตำรวจและก็ผู้ร้ายคงจะครองเมือง ชิดพลกัมปนาทไม่ค่อยจะบอกลูกน้องผู้ใกล้ชิดของเขานักว่าเขาจะไปทำอะไรที่ไหนและอย่างไรยกเว้นแต่ในกรณีจำเป็นจริงๆเท่านั้น บ่ายวันนี้ผู้ช่วยของเขาเห็นแต่เพียงเขาพูดโทรศัพท์กับสายลับคนหนึ่งต่อจากนั้นก็ผลุนผันออกจากห้องทำงานไปในลักษณะนอกเครื่องแบบ สารวัตรจอดรถส่วนตัวสนิทลงเมื่อมาถึงหัวโค้งถนนเอกมัยด้านซึ่งจดกับถนนเพชรบุรีจุดบุหรี่สูบฆ่าเวลาเขากำลังรอนิ่มหรืออีกนัยหนึ่งนิ่มนวลกระเทยอันเป็นสายลับนักรายงานข่าวส่วนตัวชั้นดีที่เขาเลี้ยงไว้ซึ่งเป็นบุคคลเดียวกับที่เขาได้พูดสายโทรศัพท์ด้วยเมื่อครู่นี้ถ้าเจ้านิ่มหรือนางสาวนิ่มนวลคนนั้นสืบมาไม่ผิดพลาดคืนนี้เขาน่าจะได้ตัวเจ้านิดมือฆาตกรสำคัญหัวหน้าแก๊งของเจ้าหยาดและเจ้าผลที่ดับไปแล้วเมื่อคืน และถ้าหากมันยอมให้จับเป็นการสืบสวนอาจสาวสายใยไปได้ตามลำดับท่ามกลางความมืดมนสับสนของคดีรอบด้านอันเกี่ยวพันอยู่กับชมรมนอกกฎหมายพรรคใหญ่ ชิดพลเปิดประตูออกมายืนพิงรถอยู่ริมถนนอย่างอึดอัดกระสับกระส่ายเจ้านิ่มคลาดเคลื่อนเวลานัดไปเกือบครึ่งชั่วโมง ซึ่งมันไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน รถเยอรมันขนาดกลางคันหนึ่งพุ่งดิ่งมาจากด้านประตูน้ำด้วยความเร็วสูงพอเลี้ยวโค้งเสียงเบรกและยางทั้งสี่ครูดไปกับถนนดังสนั่นผิดปกติเพราะอำนาจความเร็วที่ส่งมาเสียงนี้เรียกความเอะใจมาสู่นายตำรวจหนุ่มผู้ซึ่งยืนหันหลังให้ด้านนั้นอยู่เขาหันกลับมาโดยเร็วแล้วเบิกตาโพลงเมื่อมองเห็นท่อดำยาวขนาด1 ศอกโผล่ออกมาจากหน้าต่างรถตอนหลังในขณะที่รถคันนั้นตีวงแคบชิดด้านที่เขาจอดรถและยืนคอยอยู่สารวัตรทิ้งกายหวบลงไปมือขวาปาดไปที่เอวเขาช้าไปแล้วเสียงปืนกลมือคำรามสนั่นหวั่นไหวทั้งชุดร่างที่กำลังก้มคุ้มต่ำของเขาขมำลงไปกลิ้งหลายตลบอยู่กับพื้นจากลำตัวเบื้องบนแถบขวาลงไปจนกระทั่งปลายเท้าด้านนั้นยับยุ่ยกระจุยออกด้วยกระสุนขนาด 45 ACP รถส่วนตัวของเขาเองกระจกหน้าและตัวถังแตกโพลนร่างของสารวัตรมือปราบนอนตะแคงตาลืมโพลงและมือขวายังคงกำปืนอยู่เช่นนั้น รถมฤตยูคันนั้นพุ่งผ่านไปเหมือนลูกศรที่ทะยานออกจากแหล่ง เจ้านิ่มหรือนางสาวนิ่มนวลสายลับของสารวัตรชิดพลไม่มีโอกาสที่จะส่งข่าวแก่เจ้านายหรือให้ปากคำใดๆเป็นประโยชน์แก่ตำรวจอีกต่อไปได้ทั้งสิ้นเพราะกระเทยโฉมงามแท้ที่จริงดับอนาถไปก่อนสารวัตรแล้วภายในอู่รถยนต์แห่งหนึ่งหลังจากถูกบังคับให้โทรศัพท์ไปลวงสารวัตรออกมาเพียงครู่เดียว ร่างกระเดียดไปทางผู้หญิงของสายลับนอนเหยียดยาวตาเหลือกถลนลิ้นจุกปากมีเชือกเส้นหนึ่งรัดฝังลงไปในลำคอรอการเคลื่อนย้ายไปถ่วงน้ำ